บริษัทเฟเซอร์พาร์ตี้ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะนำโดยคุณสมบูรณ์รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพืกก่อการอยู่อาศัยพร้อมด้วยคุณภาวรานนะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพืกก่อการอยู่อาศัยบริษัทเฟเซอร์พาร์ตี้ประเทศไทยจำกัดมหาชนถาแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญที่ครบที่สุดนะคะยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีบ้านเฟเซอร์คิดประคบผ่านดีไซน์นะคะภายใต้แนวคิด c u s t o m e r c e n t ซ i c ทีมมุ่งเน้นความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะคะและนํามาพัฒนาฟังก์ชันบ้านให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้ามากที่สุดทั้งในวันนี้และอนาคตรวมไปถึงโปรโมชั่นที่คิดมาครบทุกประสบการณ์นะคะในงานบ้านเฟรเซอร์คิดมาครบโดยจัดขึ้นที่โครงการเดอะแกนปิ่นก้ากัญชนาพร้อมด้วยการเปิดตัวศิลปินนักแสดงมากฝีมือนะคะอย่างคุณชาคิดย้ำหนับมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแคมเปญน,นะคะเพื่อมาแชร์ประสบการณ์เรื่องบ้านรวมถึงความประทับใจนะคะในฟังก์ชันของบ้านเฟรเซอร์ ผ่านโฆษณาที่มีชื่อแคมเปญว่านะคะบ,บ,บ้านเฟรเซอร์คิดมาครบนําเสนอแนวความคิดในเรื่องของฟังชันบ้านและโปรโมชั่นต่างๆที่คิดมาครบคิดมาครบคิดเดียวเล่าไม่หมดนะคะไปเมื่อวันที่3กันยายนที่ผ่านมาครับก็ดีครับก็จริงๆอย่างที่เรียนนะครับก็เราพยายามจะหาแคมเปญนะครับแล้วก็หาโปรโมชั่นที่ค่อนข้างครบ จบในที่เดียวนะครับนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะใหเ้เสนอให้กับลูกค้าของเราทุกคนนะครับก็คุณชาคิดก็ถือเป็นตัวแทนนะครับสำหรับลูกค้าของเราที่ดีมากนะครับในการที่มาบอกแล้วก็นําเสนอข้อมูลของบ้านของเราให้กับลูกค้าเรานะครับแล้วก็ลงโปรโม,มชั่นบบต่างๆก็มาจาักหลายบทบาทของคุณชาคิดด้วยก็ช่วยทําให้เราครบถ้วนนะครับก็ตอบโจทย์ดีมากครับ สำหรับความพิเศษของโครงการบ้านเฟเซอร์นะครับก็คือเราออกแบบฟังก์ชันต่างๆนะครับมาให้ครบทุกความต้องการหรือเกินกว่าที่ลูกค้าคาดคิดด้วยนะครับเราถึงบอกว่าเราเป็นคอนเซปต์ออกแบบแบบคิดมาครบนะครับรวมถึงอ่าโปรโมชั่นต่างๆที่เราคิดมาครบให้จริงๆนะครับให้ครบถ้วนเลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้านเฟเซอร์ในวันนี้นะครับ สไตล์การตกแต่งเรานะครับต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยถ้าดูจากหน้าตาภายนอกก็คือเป็นสไตล์สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในเราก็ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับมีหลากหลายสไตล์นะครับในสไตล์ของคลาสสิกนะครับแต่เป็นคลาสสิกที่ร่วมสมัยนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสําหรับทุกเจเนอเรชันเลยนะครับ ฟังก์ชันครับที่โดดเด่นของเรานะครับก็คือแกรนสังเก้นเลาคูนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันนะครับที่อยู่ในเลานะครับเล่นระดับนะครับและเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำนะครับโดยผ่านทางกระจกใสนะครับสามารถเห็นคนที่ว่ายน้ำเห็นลูกหลานว่ายน้ำได้เพิ่มความปลอดภัยรวมถึงห้องฟรเซอร์ อ่ารอี่รูมนะครับก็คือห้องซักตากรีดจบในห้องเดียวเลยนะครับรวมถึงห้องอเพชรรูมอีกนะครับที่เป็นห้องนวัตรกรรมใหม่นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่เจเนอเรชันใหม่ที่เป็นเมกะเทรนในวันนี้นะครับวันที่มาคือว้าวมากครับมาว้า wow, วจริงๆเพราะว่าคือทุกอย่างี่ยถูกซ่อนถูกฝังถูกถูกเขาเรียกได้ถูกเอ็กซโสอยู่ในอยู่ใน,อย,ในอยู่ในบ้านหลังเดียว mm hmm. คือแล้วแบบอย่างลงตัวจริง,รงๆแล้วคือแล้วคือเข้ามาแล้วคือว้าวมาก wow, ด้วยวัสดุต่างๆที่ใช้นะครับของความคิด ความคําออกแบบแบบว่าอย่างอย่างที่ทางผู้บริหารบอกนะครับเมื่อสักครู่กับเรื่องแบบสิ่งที่เรานึกไม่ถึงแบบว่าช่องช่องแสงที่มาช่วยในเรื่องของการตักผ้าได้นะครับผมหรือว่าอย่างเรื่องระบบเอ่อคลีนแอร์คูลแอรนะครับผมที่ทําให้ระบบถ่ายเทอากาศในบ้านนั้นมีความสะอาดและและและ,และเย็นสบายและปลอดภัยด้วยสําหรับสบําหรับตัวเราเองรวมไปถึงลูกๆเราด้วยอะไร้ยแล้วก็ ฟังกชันต่างๆที่คิดมาครบจริงๆแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆที่ให้มาครบคือเยอะมากจริงรวมถึงที่อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันบนเวทีนะครับในเรื่องของตั้งแต่หลังโควิดมาเองเศรษฐกิจก็ค่อยๆกระเตื้องกลับขึ้นมาแต่อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งอาจจะทาให้หลายๆคนที่กํลาลังมองหาบ้านอยู่นั้นมีความเป็นกูในการที่จะซื้อบ้านสักหลังทางเฟเซอร์ก็ยังคิดที่จะช่วยเหลืออีกนะครับยืดอ,อายุเวลาผ่อนของเขาไปถึงสามปีสูงสุดสาปีซึ่งตัวนี้ก็เหมือนแบบว่าเรา คือเขาช่วยเราเราช่วยเขาตรงนี้คือมันเหมือนมาเป็นแฟมิลี่เดียวกันแล้วอะครับตรงนั้นคือเป็นอะไรที่ที่เป็นไอเดียและเป็นการช่วยเหลือที่ทางเฟรเซอร์ได้คิดขึ้นมาที่หนูว่าครบจริงๆโอ้โหถ้าเกิดอย่างผมก็คงต้องชอบตรงแกรนซักกัเลาลชูโครับผมตรงนั้นครับเพราะว่ามันมันมันแกรนและสวยมากแล้วก็มันแอคเซอร์ไซอย่างที่อย่างที่บอกนะครับนั่งเราก็นั่งอยู่ในบ้านได้นะครับถ้าเกิดลูกเราเล่นน้ำอยู่ถ้าเกิดใครมีลูกเล็กเนี่ยก็ยังเห็นลูกทั้งนอกจากสวยด้วยอินเทอร์แอคกันได้หรือจะจัดปาร์ตี้ นะครับผมแต่ว่าอย่างสําหรับใครที่มีลูกน้อยมันก็ปลอดภัยนะครับก็ยังอยู่ในในเขาเรียกสายตาเราครับผม<ไ>ก็สําหรับใครที่มาจองบ้านเฟเซอร์นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในสโคปนะครับผมที่ยังสามารถรุ่นมาเป็นผู้โชคดีนะครับที่มีสิทธิ์ไปเที่ยวออสเตรเลียและสิงคโปร์ได้นะครับ <c oughs> ก็จะไปพบกับความสวยงามวัฒนธรรมของนะฮะแต่ละประเทศนะครับอย่างแน่นๆเลย แล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปชมโครงการของเฟเซอร์ที่นู่นด้วยก็อย่างที่คุยกันมาตลอดทั้งทั้งอีเวนต์วันนี้นะครับคือก็ขอตอบแบบสั้นๆเลยเพราะว่าไม่ต้องคิดว่าจะไปซื้อที่ไหนนะครับผมเพราะว่าบ้านเฟเซอร์หรือเฟเซอร์พรอพเพอรตตอนนี้เนี่ยนะครับเขาคิดมาครบจริงๆครับฝากไปด้วยครับ และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะโครงการบ้านลัดทาวน์โฮมจากเฟรเซ r ร์พอ e r t y สามารถเข้าร่วมรับประสบการณ์ดีๆนะคะของการอยู่อาศัยได้ที่สำนักงานขายโครงการที่ท่านสนใจหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ